เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่ากว่าจะมาเป็นครัวแบบนี้หน้าตาแบบนี้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างและต้องทำอะไรบ้าง เริ่มจากการค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะครับตาม Pinterest ตาม Google ผมก็จะค่อยๆเก็บ reference ต่างๆที่ผมชอบนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือเป็นเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับเราจะต้องทำอะไรบ้าง เราจะทำอาหารหนักแค่ไหน ตรงนี้ถามตัวเองให้ชัดๆนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือการเลือกผู้รับเหมานั่นเองนะครับ ผมก็เลยมาตกลงปรงใจกับที่นี่นะครับ ก็คือของ Kitchenform ที่ผมตัดสินใจเลือกของ Kitchenform เนี่ย เพราะว่า ชื่อเขาชัดเจนมากนะครับ คือทำเฉพาะครัวเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกวางใจในประสบการณ์ของเขา ผมก็เลยเลือกผู้รับเหมาที่เขาเป็น specialist ด้านนี้เลยตรงๆ ก็คือของ Kitchenform นั่นเองครับ จุดเด่นของ Kitchenform ที่ที่อื่นไม่ค่อยมีนะครับ ก็คือโครงตู้นะครับ ลิ้นชักต่างๆ ที่เราใช้ในการทำ built-in เนี่ย ที่นี่เนี่ยเขาจะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากเลยนะ ด้วยความที่ Kitchenform เนี่ยเขาเป็นผู้รับเหมาแบบครบวงจรนะครับ คือเขาจะมีการวัดหน้างานจริง แล้วตู้ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นการทำ built-in ให้มันเหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆเลย มันจะได้เหมาะพอดีกับพื้นที่ที่เราอยากให้มันเป็นจริงๆนะครับพอผมตัดสินใจแล้วว่าจะใช้ผู้รับเหมาของ Kitchenform นะครับ ก็มีการแจ้งใบเสนอราคาต่างๆ ดีลราคากันต่างๆ เรียบร้อยเลยนะ หลังจากที่เราจ่ายค่ามัดจำเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะมีส่งทีมนักออกแบบเนี่ยมาวัดหน้างาน วัดพื้นที่หน้างานเพื่อทำ สาม ดี นะครับ ในตอนนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาเลือกวัสดุนะครับที่เราอยากได้ เช่นการปิดผิวหน้าบานจะเป็นยังไง วัสดุโครงตู้ต้องการเป็น เอช เอ็ม อาร์ หรือว่าเป็น Plaswood นะครับ อันนี้เราก็จะมาเลือกตามความชอบของเรา ก็จะมีเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวสำหรับใครที่ไม่รู้ไม่มีเวลาแล้วก็อยากจะให้จบครบที่นี่เลยทางผู้รับเหมาของ Kitchenform เนี่ยเขาก็จะมีบริการตรงนี้ด้วย เลือกอุปกรณ์แล้วเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ก็ใช้เวลารอนะครับประมาณ เจ็ดถึงสามสิบ วันนะครับสตูดิโอของเรานะครับมันจะต้องเดินระบบน้ำใหม่ เดินระบบไฟใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งทาง Kitchenform เขาก็มีครบจบตรงนี้ในการบริการเลยนะครับหลังจากที่โครงตู้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะมาติดตั้งตัว top หน้า top ต่างๆ แล้วก็รวมถึงติดตั้ง backsplash นะครับพอทุกอย่างลงตัวแล้วนะครับโครงตู้ระบบไฟทุกอย่างมาพร้อมแล้วก็จะเป็นเรื่องของการติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับหลังจากที่เราติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทาง Kitchenform ก็จะมาคอยเก็บรายละเอียดงานต่างๆ เช่นแต้มสี ขอบลิ้นชักต่างๆ มีตรงไหนจุดตรงไหนที่มันมีปัญหา ตรงนี้เขาก็จะมาคอยเก็บรายละเอียดเก็บงานให้กับเราด้วยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าทาง Kitchenform เนี่ยทำครัวนี้ออกมาให้กับ Vegan Lokaa Studio ของเราเนี่ยได้ตรงตามที่ผมอยากได้มากๆเลยนะครับ แทบจะเป๊ะมากๆ แล้วก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างเรื่องของ sizing หรือว่ามีสเปคบางอย่างที่มันผิดพลาดนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่าทาง Kitchenform อ่ะดูแลดีมากๆ ย้ำเลยนะว่าดูแลดีมากๆ พนักงานทุกคนที่นี่นะครับ ทีมช่างต่างๆเนี่ย มันไม่มีความรู้สึกที่แบบรำคาญเราเลยอ่ะ เออ อันนี้นี่คือขอชื่นชมเลยนะครับ ทาง Kitchenform สุภาพมากๆ ให้ข้อมูลให้รายละเอียด คอยเก็บรายละเอียดต่างๆ ปัญหาตรงไหนที่เกิดจากความผิดพลาดของทางเอ่อ Kitchenform ที่เขาทำเนี่ย เขาพร้อมจะรับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสิ่งที่หัวใจสำคัญมากๆเลยสำหรับผู้รับเหมาที่เอ่อผมชื่นชมนะครับ พลาดตรงไหน ตรงไหนมีปัญหาเขาก็มาแก้มาเอ่อปรับปรุงให้กับเรานั่นเองครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัญหาคือมีบางอย่างผิดพลาดใหญ่โตมากเลยนะ เขาพร้อมที่จะแก้ให้ผมแบบพร้อมรื้อทำใหม่ให้เลยครับ อันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆที่ทาง Kitchenform เขารับผิดชอบความผิดพลาดของตัวเองแบบแบบดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ประทับใจมากๆ แล้วก็ทีมช่างมีประสบการณ์นะครับ แล้วก็คอยแก้ปัญหาต่างๆให้กับเราได้ดีมากๆเลยนะครับ เราอยากได้อะไรเขาก็คอยพร้อม support คอยดูให้ว่าตรงไหนเพิ่มได้ปรับได้นะครับ และนี่ก็คือประสบการณ์ของผมนะครับ ที่ได้ทำครัวใหม่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ เป็นครัวในฝัน เป็นสตูดิโอที่ผมคิดขึ้นมาอยากให้มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันก็ตรงตามที่ผมอยากได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังอยากจะมีครัวใหม่ อยากจะทำบ้านใหม่นะครับ เผื่อจะเป็นไอเดียเนาะ แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ประสบการณ์ที่ผมได้ทำครัวตรงนี้เนี่ยอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังว่า เอ่อ เวลาเราเกิดคำถามหรือมีข้อสงสัย มีจุดตรงไหนที่มันติดขัดตะขิดตะขวงใจเนี่ย พยายามรีบคุยกับผู้รับเหมานะครับ จะได้มีการแก้ไขปัญหาที่ทันท่วงที เพราะว่าบางทีเนี่ยเรามัวแต่เกรงใจหรือไม่กล้าพูดไม่กล้าถาม กลายเป็นว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ผู้รับเหมาก็ไม่รู้ว่าเรามีความต้องการที่ไม่ตรงกัน ก็เลยทำให้บิ้วไปก่อน ทำครัวไปก่อน หรือว่าสร้างไปแล้วเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว แล้วค่อยมาถามทีหลังเนี่ย มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ ต้องมาคอยแก้คอยซ่อมคอยอะไร เพราะฉะนั้นอย่ากลัวจนเกินไป แล้วก็อย่าจุกจิกมากเกินไปนะครับ ไม่งั้นเนี่ยการทำงานมันก็จะอึดอัดเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หาจุดสมดุลดีๆนะครับ มีอะไรก็พูดคุยกับทางทีมช่าง หัวหน้าช่าง แล้วก็ดูแบบเน้นแบบคุยกันที่แบบจบที่แบบนะครับ แล้วก็เอ่อมันจะได้มีตัวชี้วัดว่าเออเราคุยกันไว้แบบนี้ มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มีตรงไหนผิดพลาดตรงไหน เราจะได้คอยรีเช็คกัน แล้วก็จะได้ครัวที่ตรงตามที่เราอยากได้นั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับครัวใหม่ของผม มีความ cozy มีความมินิมอลไหม <laughs> ก็ cozy เอาเองมินิมอลเองนะครับ เอาง่ายๆมันจะเป็นรูปแบบอะไรก็ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเราชอบแบบไหนเราก็ทำครัวแบบนั้น เราชอบบ้านแบบไหนเราก็ทำบ้านแบบนั้นให้มันตรงตามใจเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือหน้าตาของสตูดิโอ Vegan Lokaa ของผมนะครับ ในปี สองพัน ยี่สิบสี่ จะเป็นครัวจะเป็นสตูดิโอที่ถ่ายทำหลายๆอย่างให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ให้คนที่อยากจะหันมาทานวีแกนมากขึ้น ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Vegan Lokaa ของเราด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานนะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ผ่านการ เป็นสมัครเป็น member ทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ หรือจะโอนเข้าบัญชีของเราก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด และเดี๋ยวเราเจอในคลิปถัดไป สวัสดีครับ